ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยนไทรราจีน่า นูสแอนด์คอฟอร่อยดีกินแล้วยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมาหากิ
วันนี้เราออกมา2คนคุณผู้ชมแต่ถึงยังไงก็ตาม
น
เรายังมีเพื่อนมาถึง3คนค่ะ
มีอะไรแมม
3พี่น้องตระกูลยังมากับเราด้วยค่ะ ศูนย์เวลเนสรีจูมาแล้วยัง
อาหารดูในคอฟกินแล้วยัง
อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยังร่วมอยากจะชวนทุกท่านเข้าไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารนูตแอนด์คอฟ
โอ้
เขามีดียังไงป๋า
เขาใช้น้ำมันมะพร้าวอ่ะ
ใช่วัตถุดิบต้องดีเมื่อก่อนพวกเราอ่ะถูกให้ขีดในความเชื่อว่าต้องเลิกกินน้ำมันหมูให้กินแต่น้ำมันพืชแต่พอมายุคนี้แล้วคุณผู้ชมบอกก่อนเลยว่าที่ร้านอาหารนูตแอนด์คอฟใช้น้ำมันมะพร้าวในการปรุงอาหาร
โอ้มันดีสำหรับสุขภาพเราเลยนะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมขาเป็นไขมันที่อิ่มตัวและสะสมในร่างกายน้อยมาก
โอ้ถ้างั้นถ้าทำกับข้าวนะสุขภาพก็รู้สึกว่าอัพขึ้นเลยอ่ะ
อย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมแบบสงสัยเหมือนป๋านะเอ๊ะแล้วมันดียังไงเชิญแวะที่ร้านอาหารนูตแอนด์คอฟในนั้นเขาจะมีคำแนะนำและมีน้ำมันมะพร้าวสำหรับปรุงอาหารไว้จำหน่ายด้วยจะไปไหนก็ตามรายการผู้หญิงทำมาหากินของเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะศูนย์ธรรมชาติบำบัด Wellness Care
ครับ
ที่มีความเชื่อเหมือนกับเราว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเราแข็งแรงข้างในข้างนอกแข็งแรงเราจะมีเรี่ยวมีแรงลุกขึ้นมาทำมาหากินได้อย่างคล่องแคล่วเลยกินอาหารอร่อยๆที่
โอ้
Nude and Coff แล้วก็แวะซื้อของปรุงอาหารที่ Nude and Coff แบบอร่อยด้วยแต่จะดียังไงก็ตามวันนี้เรามาถึงที่นี่แล้วคุณผู้ชมค่ะเห็นบรรยากาศทั่วๆแล้วคุณผู้ชมคิดออกไหมว่าเราอยู่ที่ไหน
คิดแล้ว
คือ
อยุธยา
รู้แล้วว่าอยุธยานี่คือตลาดหน้าองค์การ
โอ้แม่มดูด้านหลังเรานะ
ใช่
อาหารน่าจะอร่อยเยอะมากเลยอ่ะ
ถูกต้องคุณผู้ชมจำได้ไหมในรายการผู้หญิงทำมาหากินเราได้มีโอกาสต้อนรับบรรดาพ่อค้าแม่ขายจากตลาดแห่งนี้ตลาดองค์การ
อืม
ตลาดองค์การโทรศัพท์ค่ะอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้เรามาถึงที่นี่แล้วไปคุณผู้ชมตามเรามา
เดี๋ยวล่าเลย
อันนี้เป็นการเปิดโลกการเที่ยวตลาดนัดของเรามากเลยอ่ะปกติเราจะเห็นร้านเบเกอรี่แบบนี้อยู่ในร้านแต่ว่า
ห้าดาวแบบอะไรแบบนี้นะร้านกาแฟ
ทำไมวันนี้ ขายนานหรือยัง
ประมาณ2 เดือนได้แล้วค่ะ
แล้ว work ไหม
work มากค่ะ คือตอนแรกก็คิดว่าครัวซองมันจะต้องเฉพาะอยู่เฉพาะในห้างอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันก็จะไม่เหมือนพวกราคาที่แบบ20 30 เราก็เลยลองมาลองครั้งแรกปรากฏว่าวันแรกเอามา300ชิ้น ขายได้ประมาณ200ชิ้นอะคือแบบผลตอบรับเราคิดว่ามันค่อนข้างดีอะค่ะลูกค้าอาจจะมองในเรื่องความสะดวกแล้วก็ราคาที่เอื้อมถึงได้เพราะถ้าเป็นแบบในห้างตามคาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะก็ชิ้นละประมาณ90 80 100กว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ดูสิ45 บาทเริ่มต้นที่ 45 บาท
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นเนยธรรมดา35บาทแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เนยไทยนะคะก็ใช้เป็นเนยฝรั่งเศสเหมือนกับเจ้าอื่นเลยค่ะเหมือนที่อยู่ในห้างเลย
ถ้าแวะมาคุณผู้ชมค่ะไม่น้อยหน้าใครเลยที่เนี่ย
อันนี้แบบครัวซองเป็นวอฟเฟิลเลยนะ
ใช่ค่ะมีแบบทำสดด้วยกำลังทำอยู่
เดี๋ยวเราจะซื้อแบบอัลมอนด์เนาะไหนทำสดอยู่ตรงไหน
นี่ค่ะกำลังอบอยู่ได้
ขอเลยของใครแม่อันนั้นอ่ะ
ไม่มีค่ะเดี๋ยวหนูอบด้านหลังให้เมื่อกี้อบไปแล้วอันนี้
โอเค ตัวเท่าไหร่ลูก
ถ้าเป็นเคลือบน้ำตาล40บาทค่ะแต่ถ้าเป็นแต่งหน้าแล้วจะเป็น45ค่ะ
ได้เอา
มาดูแบบ มีครัวซองลายหน้าด้วย อันนี้มาชานมสด ช็อกโกแลต double ช็อกโกแลตนูเทลล่า
เท่าไหร่คะ
ทอฟฟี่ แมคคาเดเมียสตรอเบอรี่
ถึงแม้ว่าจะขายในตลาดนัดนะแต่เขาก็แต่งหน้าแบบไฮโซเลยนะบอกให้แวะมาเอาให้คนอื่นได้ซื้อมั่งป๋าเราถอย
สุดยอด มา ไปต่อไปต่อ
พี่โนแมนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โดนกินยังไม่ทันอิ่มเลยค่ะคุณผู้ชม ก็เจอคนคุ้นหน้าคุ้นตา เจ๊มดยำซุปเปอร์ตีนไก่ แม่ค้าสู้ชีวิตที่เคยมารายการเราครั้งหนึ่งเพื่อใครลืมไปแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ เจ๊มดเป็นแม่ค้าสู้ชีวิต ที่เคยขายข้างทางต้องวิ่งหนีเทศกิจ เคยติดหนี้จนต้องเอาบัตร ATM ที่เงินเดือนออกให้เจ้าหนี้ไปกดเงินเอง เป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตสุดๆเพื่อลูกค่ะ มาอัปเดตกันหน่อยนะจ๊ะว่าหลังจากออกรายการไปแล้วเจมดเป็นอย่างไรบ้าง
วันนั้นหนูอยู่ชั้นไหนอ่ะ
ปไหนลูก
ตอนที่หนูไปอ่ะหนูไปรายการป้า
ป 5ป4อยู่เลย
ป.4 ป.5 ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ป6แล้วค่ะ
หลังจากออกรายการ เปลี่ยนแปลงไหม
เปลี่ยนแปลงค่ะดีขึ้น
เปลี่ยนแปลงยังไงอ่ะ
ดีขึ้นไม่มีหนี้สิน
โอ้ หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะก็คราวนี้ขายไปเก็บไปเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้ดี
แล้วลูกๆก็มาช่วยถ้าสังเกตเห็นน้องตัวเล็กอยู่ข้างหลังก็คือคนนี้นะป๋า
ใช่ค่ะ
ดู
ตอนนั้นเขายังตัวเล็กอยู่เลยใช
สูงขึ้นเยอะเลย
่ใช่อุ้ยกี่ปีแล้วอ่ะ
2 ปีค่ะ
2 ปี
น่าจะมาจากกะปิละ
แล้ว พี่ๆไปไหนลูก
พี่ๆไปเรียนมหาลัยแล้วค่ะ
นี่แล้วยังขายเหมือนเดิมเลยนะป๋า
เหมือน
ใช่ค่ะ
ก็คือยืนพื้นที่ตีนไก่แล้วก็ข้อแล้วก็ปลายปีกเนาะ
เดิม
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือหน่อไม้ก็มี2 ชนิดเหมือนเดิม
โอ้ ก่อนออกรายการชีวิตมันจะลำบากแบบไหนอ่ะ
ลำบากมากเลยค่ะเป็นหนี้เป็นสินเยอะเลยค่ะบัตร ATM ไม่เคยอยู่กับตัวค่ะพี่หนูแหม่มอย่างแต่ตอนเนี้ย
ใช่ถือมีดไปแล้วด้วยเนาะ
เนี่ย ใช่ที่หนูแค่เม็ดเดียวอ่ะตอนนี้หนูปลดหนี้ได้หนูมีความสามารถส่งลูกเรียนปริญญาตรีได้อ่ะค่ะ
นี่
หนูภูมิใจมาก
โอ้
มีรถของตัวเองยัง
เลย ใช่หนูซื้อรถใหญ่ได้แล้วค่ะ
ป๋าจำได้ไหมตอนนั้นเขาไปอ่ะใช่ต้องเหมารถมา
เหมารถไป
คิดดูนะผู้ชมโต๊ะ 1 เมตรคูณ1 เมตรอ่ะมันสามารถปลดหนี้ได้ซื้อรถได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่านี่ความสามารถของผู้หญิงทำมาหากินตัวจริงเสียงจริงเขาสามารถเลี้ยงลูกของเขาได้3คนด้วยลำแข้งของเขาด้วยหน้าโต๊ะแค่นี้แหละ1 เมตรคูณ1 เมตรที่ป๋าบอก
ใช่
ยังไม่ใช่แค่นั้นนี่อะไร
อันนี้หมูทอดหนูเอาน้องมาขายด้วยค่ะขายหมูทอดด้วยอยากให้น้องมีรายได้แล้วก็เนี่ยเอาใส่ถุงให้ป่าไปลองชิมดูอะค่ะพี่หนูแหม่ม
ดูน้องดิ
ค่ะ
ดูน้อง
มือเป็นระวิงเลยคุณผู้ชมขาไหนป๋าลองชิมซิเป็นไง
นุ่มมากรสชาติดีมาก
ใช่ใช่
ข้าวกับข้าวเหนียวด้วย
โอ้ซื้อเลยดิซื้อป๋าซื้อห่อหนึ่งซื้อห่อหนึ่งรู้ไหมวันนี้เรามาถึงนี่แล้วเราอยากมาให้กำลังใจ คนหนึ่งที่เคยมาในรายการผู้หญิงทำมาหากินคือร้านนี้คนหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงลุกขึ้นมาสู้เพื่อลูกทำกินเพื่อที่ครอบครัวของตัวเองเราเลยอยากเป็นกำลังใจให้โดยมาดามฟินส่งกำลังใจน่ารักน่ารักมาแบบนี้ค่ะน้ำหอมมาดามฟินอันนี้คือกลิ่นฟิน in Love กลิ่นเป็นแบบว่าหวานหวานสไตล์คุณหนูคุณหนูมามอบให้เป็นกำลังใจนะ
เอ้ผู้หญิงผู้หญิง เย้
เอาไว้ฉีดเอาไว้ฉีดเอาไว้
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แบ่งให้ลูกก็ได้
ฉีด หอมหอม
ค่ะ
ด้วย
หอมหอม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงเราคุณผู้ชมขาจะทำงานอาชีพอะไรความหอมกลิ่นสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าหรือแม่ขายกลิ่นสำคัญที่สุดเราก็เลยนำกลิ่นหอมๆจากมาดามฟินมามอบให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
ออกรายการตั้งนานแล้ว
ใช่ตั้งแต่สมัยก่อนนะคะพี่สวัสดีค่ะ
พี่ตายังดูเด็กอยู่เลยอ่ะ มาดูพี่โด่งดิ
มันขายมากี่ปีแล้ว
สวัสดีค่ะ
ปีนี้44ครับ
กี่ปีที่แล้วเนี่ย
40
20กว่าปี
20
ปีนี้60ปีนี้ 65
หนูว่าเกินนะบะหมี่ยังทำเองอยู่ไหม
ใช่ครับ
ยังทำเองอยู่อันนู้นคือลูกค้าหรืออะไร
เขาตอน ครับ
อ๋อนี่คือมากินแล้วเข้าแถวนี่ก็คือลูกค้า
เขา ครับ
โอ้เร็ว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 
ก็ส่ง
มีคนทำบะหมี่เองในอยุธยายังเหลืออยู่ไหมคะ
เมื่อก่อนมี3เจ้าแต่ปัจจุบันนี้ผันตัวเป็นคือคุณพ่อเขาเลิกไปลูกก็มา
ก็ไม่เอาไม่รับ
ผลิตขายส่ง
อ๋อขายส่ง
นี่ถ่ายทอดทำบะหมี่ให้ใครยัง
มีครับลูกชายมีหลานชายมี
อ๋อ
โอ้ดีใจ
แต่เขา จบป.ตรีเขาก็ไปทำงานของเขา
ค่ะ
เมื่อเขาไปใช้ชีวิตเขาแล้วสังคมสอนเขาแล้วเนี่ยก็จะกลับมา
นี่ไง
เออ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะอาชีพพ่ออาชีพแม่ใครบอกว่าไม่มั่นคงโคตรจะมั่นคงเลย
มันต้องใช้เวลาหน่อย
ใช่
ต้องใช้ หลายหลายคนบอกว่าลำบากแต่ผมคิดว่ามันเป็นลีลาชีวิตที่สนุกสนานผมชอบฟังเพลงผมชอบอะไรที่มัน ไม่
คึกคัก
ค่อยเรียบร้อยกับใครเขาอะ
แวะมาคุณผู้ชมค่ะเห็นรูปอย่างนี้แล้วชื่นใจอ่ะตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้นอายุ 42ประมาณ 42
เนาะเนาะตอนนี้ลูกมาทำแล้วอ่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
โชคดีของรายการเราซะจริงๆ ที่ได้เจอกับร้านบะหมี่ที่น่าจะเป็นเจ้าเดียวในอยุธยาที่ทำเส้นบะหมี่เอง แม้จะขายในตลาดนัดตอนเย็น แต่ขายดีคิวยาวเวอร์วันหนึ่งขายได้มากถึง 300 ชามเลยนะคะ ใครมาอยุธยาบอกเลยห้ามพลาด และถ้าใครอยากได้โปรดีโปรเด็ดจากมาดามฟินแล้วก็พักแป๊บเดียวช่วงหน้าค่ะ
Wellness Reju มาแล้วยัง แชมพูปิดผมขาวดีแฮร์ใครๆก็ดูดีได้ด้วยดีแฮร์ ชามคอสเมดรับผลิตสกินแคร์และเครื่องสำอางทุกชนิด
ผมเข้าตลาดนะผมต้องหอม
ค่ะ ไหนป๋าใช้อะไร
ฟินอินแบล็ก
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามาแบบ
เนี่ ย
classic box set คุณผู้ชมค่ะมาสองกลิ่นป๋า
ครับ
เป็นพระเอกนางเอกของมาดามฟินเลยขออนุญาตพูดถึงพระเอกก่อนนะคะนี่คือฟินอินแบล็คค่ะเห็นสีดำแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่มดดำชอบมาก
บอก ผมชอบด้วยแม่
แล้วมีพระเอกหลายๆคนชอบมากคุณผู้ชมค่ะหนุ่มๆจะชอบมากเนื่องจากว่าอันเนี้ยกลิ่นมันบอกถึงอะไรรู้ไหมมันบอกถึงความเป็นนักล่าเป็นจ่าฝูงเป็นผู้นำเกมนี่คือกลิ่นสุดเซ็กซี่ลึกลับน่าค้นหาดมแล้วรู้สึกว่าอยากดมอีกดมไปเรื่อยๆจากจุดนี้มาจุดนี้มาจุดนี้แล้วก็มาจุดนี้
เอามา เอ้ย
หอมแบบเซ็กซี่ลึกลับน่าค้นหาของบรรดาจ่าฝูง
Oh, and what about the red one?
และอีกอันนึงถือว่าเป็นนางเอกของมาดามฟินเลยอันนี้เป็น box set นี่เป็นฟินอินเลิฟกลิ่นนี้ส่วนใหญ่รู้ไหมผู้ชายจะชอบซื้อมากไม่ได้ซื้อไปใช้เองนะ
ซื้อฝากให้แฟน
ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายอ่ะเขาชอบแบบชอบกลิ่นแบบคุณหนูแบบเซ็กซี่แบบหน้าทนุถนอม
เขาจะอิน
กลิ่นนี้พอใครฉีดแล้วนะจะกลายเป็นนางฟ้านางสวรรค์ทันทีเลยที่พูดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณหนุ่มกรรชัยค่ะเป็นหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ชายคุณผู้ชมขาแต่ชอบสั่งกลิ่นนี้ไปใช้
โอ้ ใช้เอง
ใช่เขาใช้เองเพราะเขาให้เหตุผลน่าสนใจมากเขาให้เหตุผลว่าไงรู้ไหมคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาฉีดปุ๊บเนี่ยเขาเหมือนมีคนที่เขารักที่สุดอยู่ใกล้ๆเขาตลอดเวลาโอ้
ว่า โอ้ ยหวาน
ยคุณผู้ชมคะมีใครให้หวานกว่านี้อีกไหมกรรชัยชนะเลิศตอนนี้วันนี้เรามาถึงตลาดหน้าองค์การเรามามือเปล่าไม่ได้มาดามฟินมาทั้งทีเราอยากให้พ่อค้าแม่ค้าและผู้คนที่เดินไปเดินมาซื้อข้าวซื้อของเนี้ยเป็นทั้งพระเอกและนางเอกของคนรักของคุณ
ถ้าเขาอยากซื้อไอ้แหม่ม
วันนี้เราจัดเป็นเซต box เลยคุณผู้ชมค่ะคุณจะเลือกกล่องไหนก็ได้ box ไหนก็ได้คุณอยากจะเลือกน้ำหอมแบบฟินอินเลิฟเราขอมอบ โลชั่นกลิ่นเดียวกันให้อยู่ใน box นี้เลย สีนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นฟิน in Black รวมทั้งโลชั่นน้ำหอมที่เป็นกลิ่นเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทาโลชั่นด้วยฉีดน้ำหอมตามด้วย คุณจะหอมเป็นเท่าทวีคูณเลย
โอ้โห มันจะอยู่ได้นานมากเลยนะแหม่ม
เอาแบบนี้ไหม ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ อยากเป็นพระเอกนางเอก คุณสามารถหยิบมือถือขึ้นมาคุณผู้ชมหนูแหม่มบอกเลยนะว่าโปรวันนี้ไม่ถึง 700 บาท คุณได้กล่องนี้ไปเลย
สุดยอดเลยแหม่มโปรโมชั่น
อย่าพูดถึงเงินพันคุณผู้ชมขาเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้ว คุณมีไม่ถึง 700 บาท 700 บาทมีทอน หยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดมาที่หมายเลขนี้ก่อนกันพลาด 02 114 6466 02 114 6466 หรือว่า Line @fin26 หรือ 26 ฟิน 26 คุณผู้ชมขากล่องนี้เลือกเอาเลยค่ะ คุณอยากได้กลิ่นไหน ติดใจกลิ่นไหน น้ำหอมเนี่ยขนาด 30 ml ส่วนโลชั่นน้ำหอมขนาด 100 ml ไปใน set box สวยๆ แบบนี้ ราคาหั่นตรงนี้เลย 690 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห
690 บาทโทรเดี๋ยวนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ 02ฮะ
ขายไหมคะหนูเตรียมเงินมาซื้อแล้วค่ะ
โอ้มาเลยทันทีเลย
น้องคะ เราไม่ขายคุณตอนนี้นะคะ คุณโทรเบอร์นี้แล้วได้ของทันทีเลย
โอเคนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคิดดูดิ เราขายตรงนี้แม่ค้าพ่อค้าอยากซื้อ เธอสนใจไหม
สนใจครับ690 บาทถูกมากเลยนะ
เอ้ย
นี่ไงนี่ไง คุณจะเลือกกลิ่นใดก็ได้ กลิ่นพระเอกเป็นฟิน in Black หรือกลิ่นนางเอก ทางที่ดีคุณเหมาไปทั้งสองกลิ่นเลยค่ะ เพราะว่ายังไงคุณก็ต้องมอบให้แฟนคุณอยู่แล้ว อันนี้ให้ตัวคุณเอง 690 บาทกับ 1 box set แบบนี้ โทรเลยคุณผู้ชมขา 02 114 6466 หรือฟิน 26 ค่ะ
โอ้ต้องรีบโทรเลยนะตลาดก็จะอยากซื้อทั้งตลาดเลยอ่ะ
บอกคุณผู้ชมแบบนี้ถ้าไม่ซื้อวันนี้คุณจะเสียใจเป็นที่สุดในชีวิต เพราะว่าปกติไปเช็คได้เลย ในการจัดโปรของมาดามฟินทุกครั้ง 1 กล่องแบบนี้คุณผู้ชมราคา 1,290 บาทค่ะ แต่ถ้าซื้อกับเราตอนนี้ในรายการโทรเดี๋ยวนี้ 02 114 6466 หรือว่า @ sign นะคุณผู้ชมค่ะ มีตัว A กลมๆ แล้วก็ฟิน 26 ค่ะ 02 114 6466 หรือว่า @ฟิน 26 คุณจ่ายเลยค่ะ690 บาท พร้อมส่งตรงถึงบ้านคุณเลยส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ด้วย
เย้
แนะนำคุณผู้ชมค่ะได้โปรดีๆ แบบนี้สั่ง 2 กลิ่น 2 สไตล์ไปเลยค่ะ
ใช่ เก็บไว้อันนึงแจกให้แฟนอันนึง
ใช่แล้วว่าแล้วเราฉีดเลยไหมป๋า
เย้ผม in black
ปกติใช้กลิ่นไหนอยู่คะ ใช้ฟิน
โอ้ย
in Love ค่ะ เหมาะกับคุณพี่ผู้หญิงมาก
ดูในเสื้อ in love กัน
เสื้อฟิน in Love มากเลย
เฮ้ยเฮ้ยอยากฉีดเอา fit in black fit in black
อันไหนดีอันไหนดีผู้ชายผู้ชาย
เอา in black
ผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชาย
อืม
ดีไหมดีไหม
ดีนะ
ดี690
ไม่แพง
ใช่
แม่แม่โทรสั่งตอนนี้เลย 02-114-6466 ได้ทั้งโลชั่นได้ทั้งอันนี้แล้วใช้รวมกันนะแม่
หอม
จะโทรไหมที่หอมเนี่ยโทรไหมโทรไหมสั่งซื้อไหม
เดี๋ยวสั่งสิ
อยู่ค่ะใช้อยู่ตอนนี้ก็ใช้อยู่ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ใช้มาดามฟิน
วันแม่ด้วย
ชอบอะไรในน้ำหอมมาดามฟิน
ชอบที่ว่ามันอยู่ทน
เป็นตัวจริง
แล้วก็มีหลากหลายด้วย
มีหลากหลายให้เลือก
ใช่
ใช่ไหม
ซื้อเยอะมากเลยสบู่ด้วยแล้วก็เป็นแอลกอฮอล์เช็ดมือ
ด้วยวันนี้เรามาพร้อมกับความเซ็กซี่จากฟินอินแบล็คคุณผู้ชมขาแซบอย่างเดียวไม่ได้ความหอมเราก็ต้องแซบด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปล่อยเฉยไม่ได้ ค่ะโทรเลยคุณผู้ชมขา 02-114-6466 บอกคุณผู้ชมแบบนี้ถ้าไม่ซื้อวันนี้คุณจะเสียใจเป็นที่สุดในชีวิตเพราะว่าปกติ 1 กล่องแบบนี้คุณผู้ชมราคา 1,290 บาทค่ะแต่ถ้าซื้อกับเราตอนนี้ในรายการโทรเดี๋ยวนี้ 02-114-6466 หรือว่าแอดฟิน26ค่ะ 02-114-6466 หรือว่าแอดฟิน26คุณจ่ายเลยค่ะ690 บาทพร้อมส่งตรงถึงบ้าน
ราคาดีแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วพลาดแล้วจะเสียใจนะ690 บาทเท่านั้นค่ะดูเขาอยากได้กันทั้งตลาดเลยช่วงหน้าค่ะไปเดินตลาดช้อปปิ้งกันต่อ
เอว่า eye cream ที่หนูแหม่มเลือกใช้อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยังแคนดี้แคนดูนวัตกรรมเส้นใยเพื่อชีวิตอิสระ
โอ้ยอันนี้ต้องแวะร้านนี้ต้องแวะป๋าร้านนี้ต้องแวะ
โอ้
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยมาตลาดหน้าองค์การแล้วไม่แวะร้านเจ๊แป๋วยำผลไม้เนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนะโอ้โหดูของร้านเขาสิคะละลานตามากโอ้ยน่ากินสุดๆเลยผลไม้ว่าเลิศแล้วโอ้โหถ้ากินกับน้ำจิ้มเขา ลืมโลกไปเลยซึ่งตอนนี้เขามีน้ำจิ้มแซ่บๆถึง9ชนิดเลยนะเรื่องรสชาติการันตีเลยว่าร้านนี้เด็ดไม่เป็นรองใครในโลกล่ะ ดูแซ่บขนาดไหนเมียป๋าบ๊อบนี่เห็นปุ๊บพุ่งตัวเข้าไปทันทีค่ะ
สบายดีไหม
สบายดีมากคิดถึงด้วย
คิดถึงเป็นยังไงยุ่งไหม
ยุ่งแต่ตอนนี้โอเคได้
ตลาดกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ช่วงหลังโควิด ไม่กี่เดือนมานี่เองอะค่ะ
แล้วเป็นไงลูกค้ากลับมาไหม
กลับมาค่ะและตอนนี้นะเวลานี้จะต้องกลับมาอีกเยอะมากเพราะว่าทางรายการจัดให้เจ๊แป๋ว
เป็นคนขายหรือคนซื้อจ๊ะ อ๋อ เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมจ๊ะ คือเจ้าของร้านว่าแน่แล้วแม่เจ้าของร้านแน่กว่า
หลังจากออกรายการ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
เลิศมากเลยค่ะน้ำประหวานเรา ช่วงนั้นเราจะเป็นกะละมังนะคะ
ครับ
วันหนึ่ง 3-4 กะละมังอะค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เจ๊แป๋วนะไปรายการเรานะโอ้โหพวกเรานะว่าอึ้งมากอึ้งในความอร่อยแล้วก็อึ้งในความสามารถของเจ๊แป๋ว เนาะ
ค่ะช่วงนี้นะคะทำน้ำจิ้มเพิ่มขึ้นมาเป็น 9สูตรเลยค่ะ9 สูตรค่ะ
มีอะไรมั่ง เริ่มที่ตอนนั้นไปเท่าไหร่
3ค่ะ
ตอนนี้คือ 9 โอ้มันอะไร
9 แล้วค่ะ
โอ้
มาโผล่
ค่ะ
โห
มางอกเงยขึ้นมาเยอะวะ
เพิ่มขึ้นมานะคะ
<laughs>
เลิศ
ช่วงที่ไปออกรายการนะคะจะเป็น3ตัวหลักๆก็คือน้ำปลาหวานกุ้งนะคะแล้วก็กะปิแห้งแล้วก็จะเป็นกะปิ original คือกะปิโวค่ะและตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น9อย่างแล้วค่ะ
ดูดิ
ค่ะ
แม่
ป๋าฉันทนไม่ไหวฉันอยากกินทั้งอันนี้ฉันอยากกินทั้งอันนี้เจ๊แป๋ว
ได้
เริ่ม
ฉันอยากกินอันนี้อะไรอันนี้อะไร
ค่ะ อันนี้จะเป็นมะม่วงค่ะมะม่วงดองนะคะ
กินกับเกลืออะไรฉันยกไปเลยได้ไหม
กินกับกะปิแห้งค่ะจะเข้ากันได้ดีมากเลยอันนี้จะเป็นมะม่วงเปรี้ยวเขาจะเรียกว่าเป็นมะม่วงกระตอยมะม่วงอ่อนอันนี้จะเป็นมะม่วงเบานะคะอันนี้จะเป็นยำมะม่วงปลากรอบนะคะ
เอาเลยเอาเลย
ค่ะได้ค่ะ
สักหน่อยไหมฮะไตเราจะได้ทำงาน
เป็นยำผลไม้รวมค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะมีสลัด
นี่อะไรอันนี้อะไร
แล้วก็มียำส้มโอ
ผู้ชมค่ะมันแซ่บมาก
ค่ะ มันดีใจเนอะมันตื้นตันใจจะพูดอะไรไม่ค่อยถูก คือแบบอยากขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ทางร้านเรามา ตอนนี้นะคะ นี่ ได้เส้นนี้มา แล้วก็ได้รถปิกอัพ ตัวสูง
มีคนมาเรียน
อัตโนมัติทั้งคันเลย
คน
ครับ
ได้มาอีก1คันป้ายแดงนะคะแล้วก็ยังมีเงินฝากก้อนโตๆ1ก้อน
มาเรียน
ค่ะ
แม่บอกว่ามีคนมาเรียน
แล้วก็มีคนมาเรียนสูตรตลอดเลยค่ะวันนี้ก็เพิ่งโทรมา
เราสอนเขาหมดไหม
สอนค่ะทุกอย่างคือต้องเหมือนเราทั้งหมดเพราะเขาจะเอาป้ายเราไปเป็นการันตีด้วยค่ะ
คุณแม่เห็นแววตาแม่แบบชื่นใจ
ชื่นใจไหมแม่
ที่ออกรายการ
ใจใช่
แบบ
ตอนนี้นะคะคือเรามีสาขาแยกไปอีกคือที่โพธารามนะคะ
ให้ใครขาย
หลานออกมาหลานค่ะ
ดีไหมลูก
ดีค่ะ
ขายดี
คือ 2-3 วันแรกก็ได้ทุนคืนมาแล้วอะค่ะ
โอ้ โห
วันแรกเลยได้ทุนเลยค่ะ
ฉันเลิกทำรายการไหมพวกเรา มาขายของดองดีกว่าฉันต้องเอาดีทางด้านนี้ให้ได้
ดูดิแม่
แล้วก็จะมีที่ลพบุรีอีกน้องชาย
น้องชายที่
ค่ะก็ที่กรุงเทพ หลายสาขาเลยค่ะ
เราให้ครอบครัวของเราได้เติบโตกับเราด้วย
ค่ะ
อันนี้คือความชื่นใจที่เราเห็นการเติบโตทั้งเรื่องของการทำมาหากินแล้วก็การเติบโตทั้งเรื่องของการ
ขอบคุณ
ได้แล้วต้องให้
ให้
วันนี้เราไม่ได้มาเฉพาะรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้นเรามาพร้อมกับมาดามฟิน ผู้หญิงคนไหนผู้ชายคนไหนที่ลุกขึ้นมาตั้งใจทำมาหากินเราขอเสริมความมั่นใจของคุณด้วยกลิ่นจากมาดามฟินวันนี้เป็นฟิน in Black ค่ะแนวเซ็กซี่เซ็กซี่เอาไว้ล่อผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วเราก็เชิดเชิดนะพี่เนาะ ล่อให้มันติดแล้วเราก็เชิดใส่เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอามาฝากเป็นกำลังใจให้มาดามฟินก็ฝากกำลังใจมาให้ด้วย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาดามฟินด้วยนะคะ
นะแม่เนาะ แม่น้ำหอมมาดามฟินใช้ได้ทุกเพศ
หอไงก็ใช้ได้
ได้
<laughs>
อันนี้ไม่ได้โกรธใช่ไหม ไม่ได้ อ๋อขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมค่ะตลาดหน้าองค์การมีทุกวันนะคุณมาเย็นๆนิดนึงนะฝั่งนู้นจะเป็นอาหารทั้งเส้นเลยและอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ทั่วไปมาเลยทุกที่นี่ยินดีต้อนรับ
วู้ เดินที่นี่สนุกมากเลยอ่ะแม่
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะทั้งอิ่มท้องอิ่มตาและที่สำคัญคือเราอิ่มใจมากอิ่มหัวใจที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้เชิญแม่ค้าบางท่านเป็นตัวแทนของตลาดที่นี่เนี่ยไปออกรายการผู้หญิงทำมาหากินมันทำให้เราย้อนกลับมาเห็นว่าเรามาถูกทางแล้วพวกเขาก็มาถูกทางเช่นเดียวกัน
ใช่ เหมือนเป็นแรงบันดาลใจเลยให้เราทำรายการดีๆต่อไป
ใช่คุณผู้ชมค่ะนี่คืออาชีพที่มั่นคงนมันบอกเลยว่าชาติมั่นคงด้วยอาชีพค้าขายแบบนี้แหละ
โอ้โหวันนี้มีคำคมไหม
ฉันต้องถามเขานะ
เนี่ยทำไม่ทำนะ
อ๋ออยากให้ถามวันนี้มีคำคมไหมคะ
เนี่ย มี
อ๋อ มาค่ะ
อยากได้เงินเป็นแสนต้องใช้สองแขนนี่แหละ
นี่โอ้โห วันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับรายการผู้หญิงทำมาหากินได้ทุกวันจันทร์ถึงวัน
วันพฤหัสบ่าย 2:20
ทางช่อง
WORKPOINT 23
วันนี้ลาไปก่อนคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ